แบบใดให้ใหญ่มาบ่ก้าวร้าว ถ้าเกิดว่าลูกของเฮานี่เป็นคนขี้ตั๋ว อาจเป็นเพราะเฮานี่ลงโทษเขาเกินไป ถ้าลูกของเฮาขาดความมั่นใจในตัวเอง อาจเป็นเพราะเฮาบ่เคยให้กำลังใจเขา ถ้าลูกของเฮาเป็นคนอันธพาลมักรังแกคนอื่น อาจเป็นเพราะเฮานี่แสดงความรุนแรงก้าวร้าวให้เขาเห็น ถ้าเกิดว่าลูกของเฮามักเก็บเนื้อเก็บตัวอาจเป็นเพราะเฮายุ่งแต่เรื่องของตัวเองมากเกินไป แต่เกิดว่าลูกของเฮานี่เป็นคนขี้ขลาด อาจเป็นเพราะเฮาคอยแต่ปกป้องแล้วก็แก้ต่างให้เขา ถ้าเกิดว่าลูกของเฮาเป็นคนงกตระหนี่ขี้เหนียว อาจเป็นเพราะเฮานี่บ่เคยแบ่งปันอิหยังให้เขา ถ้าเกิดว่าลูกของเฮาอ่อนแอ อาจเป็นเพราะเฮานี่มักข่มขู่ให้เขาหวาดกลัวอยู่เสมอ ถ้าเกิดว่าลูกของเฮาบ่ค่อยเว้า อาจเป็นเพราะเฮาบ่ค่อยเว้ากับเขาบ่ชวนลูกเว้าบ่ถามนั่นถามนี่กับลูกจั่งซี้แหม ลูกก็เลยเป็นคนที่แบบว่าบ่มักเว้า เป็นคนเงียบๆจั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่าลูกของเฮาเป็นคนลักเล็กขโมยน้อย อาจเป็นเพราะเฮาบ่เคยสอนให้เขารู้จักคำว่าให้ บัดนี้เฮามักสิใส่ปมของตัวเองไปกับลูก โดยที่บ่รู้ตัว ดังนั้นก่อนที่เฮาสิเฮ็ดอิหยังกับลูกหรือว่าคนที่เฮาฮัก หยุดคิดสักนิดว่าตอนเฮาเป็นเด็กน้อยนี่ เฮาอยากได้อิหยังจากพ่อแม่ บัดนี้ถ้าเฮ็ดแบบนั้นแล้ว แล้วบัดนี้เฮาคิดได้ว่า แล้วเฮาบ่อยากให้พ่อแม่ปฏิบัติกับเฮา